เดี๋ยวนี้บ่ายบ่ายโมงยี่สิบเก้าแล้วครับ
มันชนกันไว้สองไอ้สองยี่สิบ
มันที่ห่างจากรถคันนี้จอดประมาณสามสี่นาทีเลยครับ มอไซค์มันยังถึงไหม
จอดเลย
นี่มูนไปแล้วมูนไปแล้วครับนี่นี่
นี่ใช่เลยตั้งบึ้งได้ แนว ที่สี่เลย ไงไฟเป็นไฟเสียวมันดับเลย ไฟผม ติดตายัง
คนเดียวของรถบ่
นี่ต้องยกรถ
เขาหลุดลงมา แนวสายแค่ว่าเสียมูล
แม่ครับออกก่อน
อ่าออกก่อน อืม คนแล้วมันแรงมัน ต้องใส่มัน ความ
ผู้ใดโทรแจ้ง
ฮะ
ผู้ใดโทรแจ้ง
แจ้งไม่คน